สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็จะ มาทดสอบเสียงนะครับ ก่อนที่เราจะจัดส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับคู่แขวนนะครับ ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ผ่านมา หก ปีแล้วนะครับก็ยังเป็นตัวท็อปที่ขายดีนะครับ ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ใบละ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ มาพร้อมกับดอก สิบสอง นิ้วโครงหล่อไว้คอย สาม นิ้วพันนอกพันในไฟเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคตัวท็อปที่เราใส่ให้นะครับ ส่วนปากก็จะเป็นปากไลอาเลนะครับ ส่วนไดก็จะเป็นอ่าไดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ถือว่าท็อปแล้วครับ ท็อปในรุ่นแล้วนะครับ ผมใบละ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมสลักสองตัว เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเสียงนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะจัดส่งลูกค้านะครับผม
ลมพัดผ่าน มาด้วย
การที่เราจะ ทดสอบเสียงนะครับ ผมเราต้องเช็คว่าแต่ละใบละใบเสียงมันออกมาโอเคไหมครับ ถ้าเสียงมันออกมาโอเคเราก็ก็ต้องอ่ามาลิงก์กันอีกรอบนึงนะครับ เพื่อหาอ่าว่ามันเพจไหมหรือว่าไม่เพจนะครับ ผมก็เช็คง่ายๆนะครับ เครื่องเสียงนะครับหนึ่งใบก็ต้องมีตัวลิงก์นะครับ ว่ามันเพจนะครับ ถ้ามันเพจปุ๊บมันจะ drop ลงเลยนะครับผม
ทุกเส้นทางที่เคยคุ้นเคยกลับมืดสนิท มันเจ็บปวดเหลือเกิน ไม่อาจคืนกลับได้ จะต้องพลัดพรากกันชั่วชีวิต ในวันนี้ฉันจึงรู้ดี ย้อนเวลากลับ ทำไมโชคชะตาถึงไม่เห็นด้วย ครั้งจะเล่านิทานให้เธอฟัง ให้เหมือนเคยดังวันที่เพิ่งพบกัน ลมพัดผ่านมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อเธอกล่าวว่าจะรักเพียงฉันชีวิตครานี้ไม่ลงเอย ปล่อยวางทุกสิ่งอย่าง มอบให้ความรักที่ดีเธออย่าเสียใจ ตะวันตกดินแสงจันทร์เฉิดฉาย ทุกเส้นทางที่เคยคุ้นเคยกลับไม่มีเธอ มันจะปวดสุดลึกหัวใจ
ก็ลองเสร็จพอเท่านี้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งนะครับเราต้องเช็คระบบเสียงก่อนที่เราจะจัดส่งถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าทำไมซื้อเครื่องเสียงไปแล้วพอถึงบ้านแล้วเสียงไม่ดังอ่ะมันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเราจะเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะจัดส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ลูกค้ามารับนะครับ ไม่ได้จัดส่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามารับที่ร้านเลยนะครับ ผมก็ เช็คนะครับ แล้วลูกค้ามาอีกรอบนึงก็จะต้องเปิด test เสียงให้ลูกค้าฟังอีกรอบนึงนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้เผื่อใครสนใจนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้นะครับ ตู้แขวน line array สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ใบละ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ ผมตัวนี้เป็นไดร์ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ สุดแล้วนะครับ ก็เป็นปาก line array นะครับ ก็แนะนำสำหรับงานกลางแจ้งนะครับ ที่ใครไปเล่นรับงานนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นดนตรีสดอะไรพวกนี้นะมันรับได้หมดนะครับ ผมตัวนี้นะ แรงๆไปเลยนะครับ สเปคนี้ใบละ แปดพันสองร้อย ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้ เดี๋ยวผมจะ ทักแชทไปหาเองครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ